Let's talk about how to use was and were. Was กับ were แน่นอนมันเป็นอดีต ถูกไหมคะ มันเป็น verb ช่องสองเนาะ Was were เป็น verb ช่องสองของ is am are. So you can say was and were instead of is am are if you are talking about the past. For example, I was at home yesterday. It was raining heavily. My mother was a teacher mm, twenty years ago. It was hot last week. They were in the same team last year. สังเกต ห้า ประโยคนี้ไหมคะว่ากีใช้ mm, twenty years ago. They were in the same team last year. สังเกต ห้า ประโยคนี้ไหมคะว่ากีใช้ was กับ were เนาะในรูปแบบเหมือนกับ verb to be เลยเนาะเออไม่ว่าจะเป็นใช้กับ adjective ใช้กับ verb ing ใช้กับคำนาม ใช้กับ preposition ดังนั้น basically โดยทั่ว ๆ ไปแล้วอะก็เราใช้ was กับ were เนี่ยแทน is am are ได้เลย ถ้าหากว่าคุณโอเครู้แล้วหรือแม่นแล้วว่าใช้ is am are ยังไง คุณก็จะใช้ was were ได้เลย ดังนั้นประธานที่ใช้กับ was ก็คือ I he she it แล้วก็ประธานที่ใช้กับ were ก็คือ you we they ถ้าอยากใช้เป็นปฏิเสธก็คือ wasn't and weren't. She wasn't here. She wasn't here. เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ตอนอดีตนะ They weren't talking when I got home. เขาไม่ได้กำลังคุยกันอยู่ตอนที่ฉันกลับไปถึงบ้าน Everything is in the past, okay? So remember that we are talking about the past. เห็นไหมไม่ว่าจะใช้แบบ verb ing ใช้ preposition อะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถใช้ was กับ were ตามสูตรของ is am are ได้เลย ทีนี้ถ้าเราไม่ใช้ was were เราอาจจะใช้กริยาตัวอื่นเนาะที่เป็นอดีต ช่องสองทั้งหมดเลยอะ do ก็เป็น did go เป็น went talk เป็น talked drive เป็น drove study studied teach taught ช่องสองทั้งหมดนี้สามารถแต่งประโยคเหมือนกับใช้ was were นั่นแหละ ก็หมายความว่า was กับ were ก็ช่องสองเหมือนกันใช่ไหม ในกรณีไหนที่ใช้ was were ก็เมื่อกี้พูดไปแล้ว แต่นอกจากนั้นนอกเหนือจากกรณีเหล่านี้เราก็จะใช้ verb ทั่วไป For example, I went to the shopping store by taxi. ใช้คำว่า went เพราะว่าเราต้องการจะบอกว่าไป ใช่ปะ She talked with the boss. They ate all the fruit. ทีนี้ถ้าเราทำเป็นประโยคปฏิเสธเนาะ ตรงนี้จะ tricky นิดนึงนะคะ เราก็จะต้องใช้กริยาช่วยก็คือคำว่า did okay did not or didn't. I didn't go to the shopping store.
สังเกตไหมคำว่า go จริงๆ มันเป็น went ใช่ปะแต่มันกลับมาเป็น go ใช่ค่ะ ถ้าหากเราใช้ did ในประโยคร่วมด้วยแล้วนะคะ เราจะต้องให้กริยาตัวนั้นกลับมาเป็นตัว base form หรือว่าตัวที่ยังไม่ผันเลย โอเค I didn't go. She didn't talk to the boss. They didn't eat all the fruit. ง่ายไหม And also the questions. คำถามก็ใช้ did เหมือนกันนะคะ เอา did ขึ้นต้น Did you eat all the durians? กินทุเรียนข่อยเบิร์ดตื่เจ้า สังเกตไหมคำว่า eat ก็กลับมาเป็น base form นะคะ ยังไม่ผันเลยใช้คำว่า did ตั้งคำถาม ทีนี้ถ้าตั้งคำถามเป็น was were ล่ะ ขอเปลี่ยนประโยคนี้เป็นคำถามได้ไหม ใส่ไว้ในคอมเมนต์ I was at home. ถ้าเราอยากจะถามเขาว่า คุณอยู่บ้านไหมเมื่อวาน คุณอยู่บ้านไหมเมื่อวาน เราจะถามว่ายังไง Put in the comments. ถ้าใครสนใจเนาะ พวกจริงๆ basic นะ ทั้งหมดเนี้ยมันคือ past simple ทุกคนคะ มันคืออดีตแบบที่จบไปแล้วเนาะ แล้วเราจะใช้ was กับ were ในกรณีของ verb to be แล้วก็ใช้ verb ช่อง สอง เป็นกริยาทั่วไปเป็น actions ทั่วไปเนี่ย ก็สามารถใช้ verb ช่อง สอง ได้เลย เป็นสิ่งที่ค่อนข้าง basic เนาะ ถ้าใครยังเป็น beginners ในการเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็สนใจที่จะลงคอร์ส beginners elementary แล้วก็ขึ้นไต่ระดับมานะคะ กีก็มีคอร์สอยู่ เพิ่มเพื่อนบ้านเขียวมานะคะ แล้วก็จะทักมารับโปรก็ได้เลยนะ เพราะตอนนี้มีโปรกลางปีอยู่นะคะ ก็คือพิมพ์ว่าต้องการมาที่บ้านเขียว And that's it for this video. I will see you again next time. Bye bye.